อืม
นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาอยู่ว่า
อืม
ทำไม
ใช่
แล้วก็ศึกษาอยู่ก็กำลังทดลองอยู่นะเกือบจะเอามาขายแล้วนะ
ครับ เออเอา
ว่ากินแล้วเนี่ย ไม่ใช่ ถ้า แก่เท่านะให้รักษาความแก่ไว้นะ
ไม่ ครับ
กินแล้วให้หนุ่มขึ้น
หนุ่มขึ้นอีก
ทำไมรู้ไหมเขาบอกว่าเขามีสารพวกที่
อืม
ค้าน สกัดจาก
อืม
องุ่น
อ๋อ องุ่นนี่นะ
แล้วทดลองกับหนูนี่ชัวร์เลยนะผมไปเห็นหนูเนี่ย
ใช่ไหมมันคือมันเป็นมนุษย์เลยนะมัน
ที่ฮาร์วาร์ดนะ ไม่มันอย่างนี้เพราะหนูเนี่ยมันอายุสั้น
เหมือน ครับ ครับ
เขาจะมา20 เดือนเนี่ยตายแล้ว
ใช่
นะ เขาทดลองเนี่ย ของ หนูเนี่ยถ้าไม่ได้กินยาตัวนี้ของเขานะ
ครับ
ตัวบำรุงตัวนี้ของเขานะ
ครับ
ไอ้กลุ่มนั้นน่ะมันจะตายแล้ว
20 เดือนตาย
มันจะ ไม่เคยหยาบแล้วมันแก่แล้วแล้วขนก็สีดำกลายเป็นสีลายลายละ
ครับ ครับ
เทาๆละ
อืม
ไอ้กลุ่มที่กินยานั้นนะยังหนุ่มอยู่เลยนะ
โอ้โห
กระปี้กระเป๋าอะไร
เห็นชัดเจนเลยนะครับ
วิ่งกันโอ้โหแล้วให้วิ่งสายพันธุ์นะอันนี้วิ่งไม่ไหวละ
โอ้โห
อันนี้ยังวิ่งโอ้โหจุด
ยังไม่ได้โอ้โห แสดงว่าทดลองกับหนูนี่มันเห็นผลแล้วนะครับโอ้โห
มันเห็นผลละ ยังไงรู้ไหม
อืม
คือไปสร้างเข้าไปเสริมอวัยวะต่างๆไปเปลี่ยนแปลงอวัยวะให้มันแข็งแรงขึ้น
ใช่ใช่ ครับครับอืม
เพราะเขาบอกเราแก่ลงเพราะตัวนี้หายไป
ใช่ครับอืม
เคยหายไปเคยหายไป
อืมอืม
ก็เท่าว่าอวัยวะเนี่ยไม่มีอะไรไปหล่อลื่นเขา
ครับ อืม
ไม่มีใครไปบำรุงเขา
ครับอืม
ก็กินตัวนี้เข้าไป
อืม
หล่อลื่นและบำรุง
อืม